สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยครับผมยามมื้อเช้าครับ หน้าบ้านน้องหญิงครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังบ่ทันได้เตยลาเลยครับ ครับ โดโด ลอยพี่น้อง เจ็บขาเจ็บแข้ง เอาเอาอย่าเซวอย่าเซวอย่าเซวแม่ล่ะ <laughs> จังได้จังเสียวมาแนวนั้น <laughs> กะ ถือว่า มีหมอลำสามคณะใหญ่เนาะครับพี่น้องในศรีสะเกษ บ่ไกลกันนะครับ ก็ถือว่าไอ้ คนมาทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายนะครับ เมื่อคืนนี้ และที่สำคัญคือคนหลายนะก็ เด็กน้อยหลายนะพี่น้อง เมื่อคืน เด็กก็คือว่าเด็กนะครับพี่น้องคำว่าเด็กเด็ก เฮาบ่ได้เก็บพอบาทนะครับ ไม่มีบัตรเด็กนะครับไม่มีบัตรครึ่งราคานะครับไม่มีจ่ายครึ่ง บ่เก็บพอบาทครับ คือว่าเฮาให้เป็น ของขวัญวันเด็กนะครับสำหรับเด็กเมื่อคืนนะครับเราไม่ได้เก็บเงิน เป็นของขวัญวันเด็กไปเมื่อคืนครับพี่น้อง และที่สำคัญคือ เฮาปล่อยเข้าเร็วแฮงครับ <laughs> ปล่อยเข้าก็คือว่า หลังจากที่น้องอิงขึ้นแม่นบ่พี่น้อง ขึ้นคอนเสิร์ตอะ ช่วงคอนเสิร์ต น้องอิงลงปั๊บ เฮาหยุดเก็บบัตรเลยครับเฮาเปิดให้เข้าฟรีเลยหลังจากนั้นนะครับเที่ยงคืนหน่อยๆครับ เฮาปล่อยเลยนะครับพี่น้อง ก็ ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรก ที่ เราต้องมาเรียนรู้ เป็นประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการจัดเตรียม บัตร แข็งการจัดเตรียมบัตรอ่อนแล้วก็การจัด เตรียมบุคลากรในการ ลงประจำจุดแต่ละจุดนะครับ หม้องนี้ ต้องปรับปรุงอีหยัง ต้องเตรียมอีหยังเพิ่ม มื้อวานมื้อนี้ มีอีหยังที่ยังขาดตกบกพร่อง นี่คือประสบการณ์ครับพี่น้องเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้จัดงานนี้ แล้วก็รู้สึกว่า คน ติดตาม งานนี้ เยอะมากครับพี่น้อง ในกลุ่มปิด ทะลุ ห้าพัน คนครับ ป๊าดพี่น้อง สุดคักสุดจริงครับ เนี่ยครับตอนนี้กำลังจวดเตยล่าครับ สุดยอดครับ แน่นอนครับอลังการงานสร้างครับการเปิดงาน การเตรียมงาน และการ ดำเนินงานเมื่อคืนถือว่า สุดๆครับ ทีมงานทุกคน ยืนจนขาแข็งครับ นั่งบ่ได้พี่น้องเอาเก้าอี้ไปก็บ่ได้นั่งครับขายบัตรเมื่อคืนนี้ คนมาขอลดแหน่ลดแหน่ก็หลายครับ คนมาขอให้เขาฟรีแหน่ก็หลายครับ <laughs> ซึ่ง มันก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะมันเรื่องแบบนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราจัดงานในบ้านตัวเองนะครับการจัดงานที่บ้านตัวเองผู้นั้นมาเห็นผู้นี้มาเห็นก็โอ้ยเขาเนี่ยโอ้ยเคิงราคาเนี่ยจังซี่นะครับ โอ้ยลดให้แน่จังซี่นะ มันก็ ถือว่า เราได้ฮู้จุด ในการที่จะปรับปรุง นะครับพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เข้ามาให้การสนับสนุนนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านหน้าเวทีนะครับที่เข้ามา หรือ ทาง ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ที่เข้ามา รับชมเมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะพี่น้อง เนื่องจากช่วงคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ ที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมาน่ะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก น้องออกมาจวดคอนเสิร์ต จับรางวัล แล้วจวดต่อ แล้วมีเรื่องราว ประทับใจมากมายครับที่เกิดขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ บรรยากาศเช้านี้ครับอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งกะยังเงียบๆอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าน้องยังบ่ทันได้เดินทางกลับมานะครับมื้อนี้น้องสอดแจ้งครับ แต่ว่าทางพ่อฮัก แม่ฮัก และก็ทีมงานหลายๆคนก็ได้กลับมานอน นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับพี่น้อง ได้กลับมานอนพักแรม หรือว่า นอนบนรถก็มีหลายคนครับ นี่ โดลาดตระเวนอยู่เบิดคืนครับ <laughs> นี่กะสิมาสรุป แล้วกะสิมาจัดส่งเสื้อและบัตรตามหลังนะครับ จัดส่งเสื้อและบัตรทยอยส่งกะยังมีอยู่นะครับ ที่บ่าวโทนลงข้อมูลไว้เตรียมข้อมูลไว้จัดส่งที่หลังนะครับ วันที่สิบสี่โดยประมาณนะครับ คือจะจัดส่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทำบุญเข้ามา ร่วมทำบุญเข้ามาเพื่อที่จะรับเสื้อสีดำนะครับกะรอบ่าวโซนจะจัดส่งให้วันที่สิบสี่นะครับ พี่น้องกะเช้านี้รับบรรยากาศกับกาแฟเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนั่งเบิงไอ้ไลฟ์สดกลุ่มปิดไปนำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ